แม่มาคอยจนหิวข้าวเห็นเขากินน้ำลาย ขอเขากินกะบ่ได้ มารดาไทยนั่งเบิ่งเขา ลูกคำเอ้ยคันสงสารแม่เจ้า ให้เข้าวัดในเด้อคำยามวันศีลวันพระ ให้ส่องเพนจังหัน บาง
แพ็กเกจหรูดูดีมีสไตล์ อิ่มจุใจด้วยข้าวสากดิลิเวอรี่ค่ะ และทางร้านยังมีแพ็กเกจสไตล์ของขวัญของกำนัล
แม่มาคอยจนหิวข้าว เห็นเขากินน้ำลา
สำหรับท่าน ที่อยากสั่งไปเป็นของฝากของกำนัลให้กับโคตรพ่อโคตรแม่
ย ขอเขากินกะบ่ได้
ของท่านในช่วงเทศกาลบุญข้าวสาก ด้วยชุด
มารดาไทยนั่งเบิ่งเขา
บุฟเฟ่ข้าวสาก อิ่มจุใจ อิ่มจนหากลากกลับบ้าน
ลูกคำเอ้ยคันสงสา
กับบ่เบิด สนใจ กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ
รแม่เจ้า ให้เข้าวัดในเด้อคำยามวันศีลวัน
ข้าวสากอิ่มจุใจ กดที่ตะกร้าหนึ่ง ข้าวสาก
พระ
เกรดพรีเมียม
ให้ส่องเพ
กดที่ตะกร้าสอง
นจังหันบาง
ข้าวสาก แบบบุฟเฟ่ กดที่ตะกร้าสามค่ะ
เลี้ยวนำทางบ่เห็นเจ้า
สนใจกดสั่งตอนนี้แถมฟรีขันห้า
หวังมาเอาคือเพิ่น
และมาลาดอกไม้ธูปเทียนค่ะ อย่าลืมกดมาสั่งกันเยอะๆนะคะ
แม่มาคอยจนหิวข้าวเห็นเขากินน้ำลาย ขอเขากิน